ปัญหาก็คือตัว เจ้าหน้าที่เองครับกับตัวเกษตรกรอ่ะเขาไม่มีที่ที่จะสามารถดูข้อมูลหรือติดตามควบคุมอุปกรณ์ต่างๆภายในโรงเรือนได้โดยง่ายครับบางทีเขาต้องใช้คอมพิวเตอร์เครื่องคอมพิวเตอร์ก็ไม่สะดวกสบายเนาะเวลาที่เขาเข้าแปลงที่เขาเข้าโรงเรือนถ้าเรามีแอปพลิเคชันสักตัวหนึ่งที่ติดไปกับ smart device เนาะหรือสมาร์ทโฟนของเขาได้ ก็น่าจะสะดวกสบายในการติดตามการปลูกพืชของเจ้าหน้าที่กับตัวเกษตรกรได้ในทีมก็เลยนึกถึงตัวแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า ไลน์ พื้นที่ปางหินฝนมีการทำโรงเรือนเกษตรแม่นยำขึ้นมาทีเนี้ยมันจะต้องมีแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่จะมาสนับสนุนโรงเรือนที่เป็นเกษตรแม่นยำแอปพลิเคชันตัวนี้ก็คือแอปพลิเคชัน LINE OA ปางหินฝนเกษตร IoT ตัว ไลน์ ตัวนี้ครับก็จะสามารถดูข้อมูลต่างๆสภาพแวดล้อมภายในโรงเรือนเช่นข้อมูลอากาศภายในโรงเรือนข้อมูลความชื้นในดินข้อมูลอุณหภูมิข้อมูลความเข้มแสงแล้วก็จะมีในส่วนของการควบคุมอุปกรณ์ต่างๆขั้นตอนที่เราจะสามารถเข้าถึงข้อมูลของโรงเรือนปางหินฝนได้เป็นการเพิ่มเพื่อนครับเหมือน ไลน์ ปกติทั่วๆไปนะครับสามารถเพิ่มเพื่อนผ่าน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำการใช้งาน LINE OA ปางหินฝนนะครับเดี๋ยวเราเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ
หลังจากที่เราโหลด LINE OA ของปางหินฝนมาแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าจอต่างๆ ดังนี้นะครับ ตั้งแต่เมนูเช็คสุขภาพฟาร์ม เมนูแจ้งปัญหา เมนูสื่อความรู้ เมนูเปิดปิดน้ำ เมนูเปิดปิดพัดลม แล้วก็เมนูเปิดปิดม่านบังแสง เดี๋ยวผมจะเริ่มจากเมนูแรกนะครับ ที่เมนูเช็คสุขภาพฟาร์ม เราก็สามารถกดไปที่เมนูเช็คสุขภาพฟาร์มครับ รอสักครู่นะครับ หน้าจอไลน์ก็จะมีหน้าจอขึ้นมาแสดงอุณหภูมิในอากาศ ความชื้นในอากาศ ความชื้นในดิน แล้วก็มีเรื่องของการใช้น้ำ ข้อมูลที่แสดงอยู่ในโรงเรือนนะครับ ก็จะมีสองโซนนะครับ คือโซน A กับโซน B ซึ่งโซน A ก็คือโซนที่เป็นหัวแปลงนะครับ ส่วนโซน B ก็จะเป็นส่วนที่อยู่ท้ายแปลงนะครับ โดยข้อมูลที่เราจะสามารถดูได้ทั้งหมดก็จะมีตั้งแต่ข้อมูลเรียลไทม์เนาะจะเป็นข้อมูลปัจจุบันเรื่องของการใช้น้ำ มีข้อมูลอุณหภูมิในอากาศ ข้อมูลความชื้นในดิน แล้วก็ข้อมูลความเข้มแสง ซึ่งเมนูตรงนี้ครับ เราสามารถที่จะดูได้ทั้งด้านบนตรงนี้ครับ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะขออธิบายในส่วนของเมนูด้านล่าง เริ่มจากอุณหภูมิในอากาศนะครับ เราสามารถที่จะกดตรงนี้ครับ ตัวไลน์ก็จะไปแสดงหน้าจอที่จะเป็นอุณหภูมิในอากาศ เราก็จะสามารถเห็นข้อมูล ข้อมูลจะดูย้อนหลังเป็นรายเดือนหรือรายปีได้ จะมีอุณหภูมิในอากาศที่เป็นอุณหภูมิต่ำสุด อุณหภูมิเฉลี่ย แล้วก็อุณหภูมิสูงสุดนะครับ เราก็จะมีกราฟแสดงข้อมูลในแต่ละวัน ตรงนี้เราก็สามารถที่จะดูข้อมูลในแต่ละวันได้ อันนี้จะเป็นข้อมูลที่อยู่ในโซน A นะครับ เราก็จะสามารถดูข้อมูลในโซน B ได้เหมือนกัน ก็จะมีข้อมูลในอากาศที่เป็นต่ำสุด ข้อมูลเฉลี่ย แล้วเป็นข้อมูลสูงสุด ก็จะมีกราฟให้ดูได้เหมือนกันครับ ตรงนี้เมื่อเราดูเสร็จแล้วเราก็สามารถปิดหน้าจอเพื่อกลับเข้าสู่ตัว LINE OA ปางแห่งฝนได้ครับ ต่อไปเป็นข้อมูลความชื้นในดินนะครับเราก็สามารถกดเข้าไปดูข้อมูลได้ พอกดเข้าไปที่เมนูความชื้นในดินครับเลื่อนลงมานิดนึงครับเราก็จะเห็นข้อมูลที่แบ่งเป็นรายเดือนกับแบ่งเป็นรายปีไว้ตรงนี้พอเลื่อนลงมาเรื่อยเราก็จะเห็นข้อมูลที่แสดงเป็นกราฟรายวันนะครับซึ่งข้อมูลตรงนี้ก็จะสามารถเห็นข้อมูลความชื้นในดินของโซน A แล้วก็ของโซน B ได้ทั้งสองโซนนะครับเราสามารถแตะดูข้อมูลที่เส้นกราฟได้เลยครับเลือกวันที่เลือกวันเนี่ยครับแล้วก็จะมีข้อมูลแสดงขึ้นมาข้อมูลความชื้นในดินตรงนี้ครับมันก็จะแสดงให้เห็นว่าตอนนี้ข้อมูลความชื้นในดินอะมากไปหรือน้อยไปเสร็จแล้วเราก็สามารถปิดหน้าจอแล้วก็จะกลับไปที่ตัว LINE OA ได้ครับ เมนูถัดไปนะครับเป็นเรื่องของความเข้มแสงนะครับเราก็สามารถกดเข้าไปที่เมนูความเข้มแสงพอกดเข้ามาครับเลื่อนลงมาเราก็จะเห็นข้อมูลแบ่งเป็นตามเดือนกับตามปีนะครับในกราฟก็จะมีการแสดงข้อมูลความเข้มแสงซึ่งตรงนี้หน่วยของความเข้มแสงครับจะเป็นหน่วยที่เป็นลักซึ่งเราสามารถที่จะกดไปที่ตรงกราฟนะครับเพื่อดูข้อมูลของความเข้มแสงได้เราก็จะเห็นข้อมูลความเข้มแสงมากเกินไปหรือน้อยเกินไปหรือว่าตอนนี้เพียงพอต่อพืชแล้วเมื่อดูข้อมูลเสร็จแล้วเราก็สามารถเลื่อนไปปิดกลับมาที่ LINE OA ต่อไปเป็นเมนูการให้น้ำนะครับเรากดไปที่การให้น้ำพืช เราสามารถดูเป็นรายเดือนได้นะครับแล้วก็ดูย้อนหลังเป็นรายปีได้ซึ่งข้อมูลที่เข้ามาก็จะเป็นข้อมูลณปัจจุบันนะครับตอนนี้เรายังไม่มีการให้น้ำนะครับตรงนี้ข้อมูลการให้น้ำก็จะยังเป็นศูนย์อยู่ แต่ถ้าเมื่อมีการให้น้ำข้อมูลตรงศูนย์ตรงนี้ครับก็จะขึ้นมาเป็นรายเดือนแล้วก็เป็นการให้น้ำทั้งหมดนะครับ ตรงกราฟครับเราสามารถที่จะกดเข้าไปดูข้อมูลการให้น้ำในแต่ละวันได้ โดยข้อมูลการให้น้ำตรงนี้จะเป็นการให้น้ำแบบสะสมทั้งวันนะครับแล้วก็สรุปออกมาให้เราเห็นหน่วยเป็นลิตรเมื่อเราดูข้อมูลเสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถกดปิดแล้วก็จะกลับไปที่ LINE OA เหมือนเดิมครับ ต่อไปเป็นเมนูสถานีตรวจวัดอากาศนะครับเมนูสถานีตรวจวัดอากาศตรงนี้จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งตรงที่ว่าจะเป็นเมนูที่ตรวจวัดสภาพอากาศที่อยู่รอบๆโรงเรือนนะครับจะไม่ได้เป็นข้อมูลที่อยู่ในโรงเรือนนะครับเราสามารถที่จะกดที่เมนูสถานีตรวจวัดอากาศเข้าไปได้เลยนะครับพอเรากดเข้ามาที่เมนูสถานีตรวจวัดอากาศแล้วครับเลื่อนลงมาครับตรงนี้เราก็จะสามารถดูข้อมูลย้อนหลังเป็นรายเดือนได้นะครับแล้วก็ดูเป็นรายปีได้ ตรงนี้ครับพอเข้ามาเราจะเห็นข้อมูลที่เป็นข้อมูลอุณหภูมิที่เป็นค่าเฉลี่ยอย่างเช่นตอนนี้อุณหภูมิค่าเฉลี่ยของเดือนนี้อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดเจ็ด องศาครับแล้วก็จะมีส่วนของปริมาณน้ำฝนสะสมนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของความชื้นในอากาศซึ่งเป็นค่าเฉลี่ยนะครับ พอเลื่อนลงมาเราก็จะเห็นกราฟนะครับซึ่งในกราฟตรงนี้ก็จะแสดงข้อมูลนะครับเราสามารถที่จะกดดูข้อมูลที่กราฟได้ซึ่งตอนนี้เราจะเห็นว่าเมื่อวันที่สองพฤษภานะครับที่ผ่านมามีปริมาณฝนก็คือมีฝนตกกราฟก็จะแจ้งข้อมูลมาว่าตกมาแล้วสะสมรวมทั้งหมดสองร้อยสามสิบห้ามิลลิเมตรนะครับอุณหภูมิเฉลี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดเจ็ด องศานะครับแล้วก็จะบอกความชื้นในอากาศอยู่ที่ หกสิบสามามจุดสี่สี่ นะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถกดดูไล่ไปในแต่ละวันได้ เราก็จะเห็นว่าถ้ามีกราฟที่เป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็คือวันที่มีฝนตกนะครับ เราสามารถที่จะเลื่อนลงมาครับ ดูข้อมูลจะเป็นข้อมูลความเร็วลมนะครับ โดยข้อมูลความเร็วลมครับ จะเก็บเป็นข้อมูลสูงสุดของความเร็วลมในแต่ละวันนะครับ และเราก็สามารถที่จะกดดูที่กราฟได้ครับ อย่างเช่นตอนนี้เราจะเห็นว่าในวันที่ สอง พฤษภาที่ผ่านมาครับ ความเร็วสูงสุดของลมจะอยู่ที่ หก กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เราก็สามารถดูข้อมูลในแต่ละวันตรงนี้ได้นะครับ ถัดลงมานะครับ จะเป็นข้อมูลที่บ่งบอกทิศทางลมนะครับว่าในแต่ละวันทิศทางลมไปทางไหนบ้าง เราสามารถที่จะกดดูทิศทางลมได้จากตัวกราฟในแต่ละช่วงได้เลยนะครับ เมื่อเราดูข้อมูลเสร็จแล้ว เราสามารถที่จะกดเข้าไปเลื่อนปิด แล้วจะกลับไปที่ LINE OA ครับ ตอนนี้เราก็จบในส่วนของเมนูเช็คสุขภาพฟาร์มแล้วนะครับ เมนูต่อไปนะครับ จะเป็นเมนูแจ้งปัญหานะครับ เราสามารถที่จะกดไปที่เมนูแจ้งปัญหาได้เลยครับ พอเรากดเมนูแจ้งปัญหาเข้าไปแล้วครับ จะมีระบบตอบกลับอัตโนมัตินะครับ ที่บอกเราว่าเราสามารถพิมพ์แจ้งปัญหาไปได้เลยนะครับ เราก็กดไปที่เหมือนเราพิมพ์แชทปกติเลยครับ เราสามารถสอบถามปัญหาที่เราพบเจอได้ทางแชทนี้เลยนะครับ เช่นเรามีการพบใบมีลักษณะหยิกงอ เราก็สามารถพิมพ์เข้าไปได้เลย แล้วเราก็กดส่ง ตรงนี้ก็จะมีระบบตอบกลับมาครับ ซึ่งทางผู้เชี่ยวชาญครับ เขาก็จะเห็นข้อความเราละ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมาตอบกลับข้อความเรานะครับ นอกจากที่เราจะส่งข้อความแล้ว เราสามารถที่จะส่งภาพถ่าย ส่งวิดีโอเข้าไปในแชทนี้ได้เลยครับ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่กลับมาตอบคำถามเรา เมนูต่อไปนะครับ เป็นเมนูสื่อความรู้นะครับ เราสามารถที่จะกดไปที่เมนูสื่อความรู้ตรงนี้ได้เลยนะครับ พอเรากดเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะมีสื่อความรู้ต่างๆ ที่เราจะสามารถที่จะไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้จากสื่อเรียนรู้นี้นะครับ ในส่วนของการควบคุมระบบ IoT ต่างๆ ในโรงเรือนนะครับ ก็จะมีการเปิดปิดวาล์วน้ำ การเปิดปิดพัดลมระบายอากาศ การเปิดปิดม่านบังแสงได้นะครับ ในส่วนของการเปิดปิดวาล์วน้ำนะครับ เราก็กดไปที่เมนูเปิดปิดน้ำนะครับ พอเรากดไปแล้วก็จะมีคำสั่งให้เราเลือกนะครับ ก็จะมีการเปิดวาล์วน้ำและปิดวาล์วน้ำ ถ้าเราต้องการที่จะเปิดวาล์วน้ำ เราก็กดไปที่เมนูเปิดวาล์วน้ำ ตรงนี้ระบบก็จะบอกว่าเปิดวาล์วน้ำสำเร็จแล้ว นั่นก็หมายความว่าตอนนี้วาล์วน้ำได้ถูกเปิดแล้วนะครับ และถ้าเราต้องการที่จะปิดวาล์วน้ำ เราก็สามารถที่จะกดไปที่เมนูเปิดปิดน้ำนะครับ และเราก็เลือกคำสั่งปิดวาล์วน้ำ ก็จะมีสถานะบอกมาว่าตอนนี้ปิดวาล์วน้ำสำเร็จแล้ว ในส่วนต่อไปนะครับ จะเป็นในส่วนของการควบคุมการเปิดปิดพัดลมระบายอากาศนะครับ เราสามารถที่จะกดไปที่เมนูเปิดปิดพัดลมครับ เมื่อเรากดไปที่เมนูเปิดปิดพัดลมแล้วก็จะมีคำสั่งมาให้เราเลือกนะครับ จะเป็นคำสั่งที่เปิดพัดลมระบายอากาศนะครับ กับปิดพัดลมระบายอากาศ เมื่อเราต้องการเปิดพัดลมระบายอากาศ เราสามารถที่จะกดไปที่เมนูเปิดพัดลมระบายอากาศนะครับ ก็จะมีสถานะบอกกลับมาว่าเปิดพัดลมระบายอากาศสำเร็จ และเมื่อเราต้องการจะปิดพัดลมระบายอากาศ เราก็กดไปที่เมนูเปิดปิดพัดลมนะครับ แล้วเลือกคำสั่งปิดพัดลมระบายอากาศ เท่านี้พัดลมระบายอากาศก็จะปิดเรียบร้อยแล้วครับ ถัดไปนะครับจะเป็นเมนูเปิดปิดม่านบังแสงครับ เราสามารถที่จะกดไปที่เมนูเปิดปิดม่านนะครับ ก็จะมีคำสั่งให้เราเลือกคือเมนูเปิดม่านบังแสง แล้วก็ปิดม่านบังแสงนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะเปิดม่านบังแสง เราก็กดไปที่เมนูเปิดม่านบังแสงนะครับ ก็จะมีสถานะบอกว่าเปิดม่านบังแสงสำเร็จ และเมื่อเราต้องการที่จะปิดม่านบังแสง เราก็กดไปที่เมนูม่านบังแสงนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ปิดม่านบังแสงครับ เท่านี้ม่านบังแสงก็จะถูกปิดเรียบร้อยแล้วครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่ของปางหินฝนนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะนำองค์ความรู้นี้ไปใช้ในกับพื้นที่อื่นๆได้ ยังไงก็เรามาศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ
ในฐานะผู้พัฒนาเนาะผมอยากให้เจ้าหน้าที่และเกษตรกรครับใช้ข้อมูลที่ได้จากตัวแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ เพื่อไปประกอบการตัดสินใจนะครับในการทำการเกษตรแบบแม่นยำ